สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้ากามาแบบพิเศษเนาะ ตั้งใจจะมา สาธิตการทาสีกันสนิมสืบเนื่องมาจาก น้ำท่วมเนาะ ประเภทเหล็กหรืออะไรชั้นวางของที่สำหรับ ตั้งพืชผักเนี่ย ล้างอย่างไงสนิมก็ไม่บรรเทานะคะ ก็เลยสั่งซื้อ จาก TikTok เนี่ยค่ะ สีกันสนิมเนาะ ราคาก็ไม่แพงเอามาอ่านรายละเอียดสักนิดสักหน่อย แล้วก็ดำเนินการเลยค่ะ นั่นคือล้างเหล็กให้เรียบร้อย เนี่ยค่ะสีกันสนิม แล้วก็ ของแถมที่เขาให้มานะคะ มีแปรงลูกกลิ้งนะคะ แปรงอะไรสารพัดเนี่ย ซื้อมา2กระป๋องเองค่ะ ประมาณเกือบ400กว่าบาทเนาะ ไม่ ก็เนี่ยค่ะ ดูจากในนี้นะคะ เป็นสีกันสนิมสีเทาค่ะ แล้วก็บรรเลงเพลงค่ะ นี่คือชั้นเหล็กที่ใช้วางพืชผักในการปลูกนะคะ ต้นไม้ สำหรับกินนะคะ มันเป็นสนิมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ล้างแล้วก็ยังมี คราบให้เห็นนะคะ ร่องรอยความเสียหายเนี่ยเต็มไปหมด ล้างแล้วก็ถูกับแปรงเหล็กนะคะ ยังไงก็ไม่ออก ไม่ว่าทำยังไงก็กลัวว่าเราจะใช้ได้ไม่นานเนาะ เพราะนี่เพิ่งใช้ไปได้ปีเดียวเอง แต่พอถูกน้ำท่วมเนี่ยสนิมก็ดำเนินการมาเลย ป้ากาก็เลย ล้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ ที่ใส่อาหารหมามานะคะ เอามาลองนะคะ เพื่อกัน เวลาเราทาสีแล้วก็มันจะย้อยลงพื้น เดี๋ยวมันจะสกปรกนะคะ เอามาตั้งนะคะ เพื่อรอง ฐาน พื้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงมือทาสี ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วล่ะค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าสวอย่างป้ากาเนี่ยจะทาสีได้ดีขนาดไหนนะคะป้ากาก็จับเวลาไว้แล้วแหละนะคะ ตอนนี้เริ่มเลยค่ะ ที่จะทาสีนะคะ ก็เอาความรู้จากตอนสมัยเรียนนั่นแหละค่ะ วิธีการระบายสีหรืออะไรเนี่ย แต่เอ๊ะลืม ถุงมือไปข้างหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ถุงมือที่ป้ากาใช้ก็คือถุงมือที่ไว้ทำอาหารหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ใส่เพื่อป้องกันไม่ให้มือเปื้อน หรือว่าถูกสี เพราะมันล้างยากนิดนึงนะคะ ก็เริ่มบรรเลงเพลงนะคะ จิ้มมาแล้วก็ ทาไปทั่วๆ จะเน้นตรงที่เป็นสนิมมากหน่อยนะคะทาครั้งแรกเนี่ยทาไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามครรลองของคนที่จะถนัดนะคะ ป้ากานี้ใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ในเมื่อเรายืนเนี่ยเราจะทาส่วนบน ทุกส่วนไปให้หมดนะคะ ไม่ทาแล้วก็นั่งแล้วก็ยืนเนี่ยเลยไม่มีนะคะ ป้ากาจะทา แบบยืนเนี่ยบนพื้นอันเดียวกันจนเสร็จนะคะแล้วก็ค่อยยองๆเพื่อทาด้านล่างนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เมื่อยขืนลุกนั่งลุกนั่งทำให้เสร็จไปทีละชิ้นหรือทีละที่เนี่ย เป็นลมค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีการ ทาด้านบนให้เสร็จในขณะที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะทาไปรอบนึงนะคะ เน้นนะคะป้ากาเน้นเลยว่าตรงที่เป็นสนิมนะคะป้ากาจะทามากหน่อยนะคะ ทาไปเรื่อยๆจน เป็นที่พอใจนะคะ ทาตอนนี้ พื้นที่ของมันเนี่ยประมาณเกือบ2 เมตรนะคะ สูงเมตร90 เซนนะคะรู้สึกเป็นแบบนี้นะคะเพื่อใช้สำหรับปลูกพืชผักนะคะกันหมานะคะข้างล่างก็หมานอนข้างบนก็ปลูกผักนะคะ มันจะได้ไม่กินพื้นที่ตอนนี้ก็ใช้วิธีการระบายยาวไปก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะพอเสร็จปุ๊บก็เริ่มนั่งยองนะคะทาในส่วนที่ในส่วน ด้านล่างนะคะ นะคะนั่งยอง นั่งยองก็นั่งได้เห็นไหมคะ คนแก่สูงวัยที่เราออกกำลังกายตลอดหรือมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็จะปลอดภัยจากโรค เดินเหินหรืออะไรเนี่ยที่เส้นตึงหรืออะไรก่อนที่จะ มาทาสีอะไรเนี่ยก็ทำโยคะอาสนะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นการทาเสร็จไปรอบนึงนะคะแล้วก็ขึ้นทับรอบสองนะคะทาเพื่อทับอีกทีหนึ่งนะคะ ป้ากาไม่เสียดายนะคะพวก สีหรืออะไรเนี่ยทาทับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะอยู่กับเรานานสักปีหรือ2 ปีก็ยังดีนี้เป็นการทาทับรอบที่2นะคะป้ากาก็จะเน้นไอ้ตรงส่วนที่มันมีสนิมมากๆแล้วก็ทาทับ หลายๆชั้น เพราะว่า มันเสี่ยงนะคะถ้าสมมติว่าเราทาแล้วก็สีบางเกินไปก็ทาเป็นรอบที่2รอบนี้ก็ จะเห็นว่าป้ากานั่งแล้วก็ทาด้านล่างนะคะเพราะด้านล่างเนี่ยมันจะถูกกับพื้นแล้วก็น้ำเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญนิดนึงในการที่จะทาในส่วนนี้ให้มากหน่อยนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะตรงส่วนไหนเราจะรู้แหละค่ะเมื่อเราเห็นสภาพของสิ่งของที่เราจะทาหรืออะไรเนี่ยพอตรงไหนที่มันมีความจำเป็นเราก็จะใส่แล้วก็ทาเยอะหน่อยนะคะเอาละค่ะทีนี้ก็จะเริ่ม ดูนะคะว่าตรงส่วนไหนที่ยังบางหรืออะไรเนี่ยป้ากาก็จะเติมเต็มในทุกส่วนนะคะไปเรื่อยๆนี่คือที่จริงมันเสร็จนานแล้วใช้เวลาประมาณ2หรือ3นาทีแค่นั้นแต่ตอนนี้กำลังทาในส่วนที่บางหรือว่าเราเห็นว่าเราควรจะเติมมันนะคะ ก็ ทำให้ดีที่สุดนะคะมันจะได้ทำครั้งเดียวแต่ถ้าเราทำนู่นนี่นั่นแล้วปล่อยปละละเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือเก็บตกในส่วนที่มีปัญหา ป้ากาถือว่ามันเป็นการออกกำลังกายทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ใช้สมาธิระบายสีนะคะ ไปตามจุดต่างๆ เน้นป้ากาจะเน้น ความ ประหยัดเนาะเป็นที่ตั้งก็จะพยายามดูในส่วนที่ เพราะว่า สีที่เราซื้อมากระป๋องหนึ่งประมาณ100กว่าบาทนะคะ มันไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ก็ใช้ได้ดีพอสมควรหนึ่งเราไม่ต้องมาผสมหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ไม่เหม็นทินเนอร์นะคะ เอามาก็ทาในทุกส่วน นี่ตอนนี้ก็คือเก็บตกในส่วนที่มีปัญหา เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ดูสิคะ สียังเหลืออีกตั้งครึ่งกระป๋องเนี่ย เพราะฉะนั้น2ถังนี้สบายเลย เป็นไงบ้างคะ ฝีมือคนแก่นะคะ สวอย่างป้ากานะคะ ก็ทำตามที่เราพอทำได้ตามโอกาส แล้วก็นี่เป็นวิธีเดียวค่ะ ที่เป็นการประหยัด แล้วก็เกิดประโยชน์กับร่างกายของเราเองนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ทาครั้งหนึ่งเนี่ยรวมทั้งทานู่นทานี่ใช้เวลา4นาที ใช้ของเหลือในบ้านเป็นที่รองหรือที่อะไรได้ทุกประเภท ถุงพลาสติกนะคะ ที่ใส่อาหารม้าก็เอามาตัดเป็นที่รองเพื่อกันสีหยดเปื้อนนะคะ วันนี้ป้ากาก็เอาของดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วติดตามกันต่อไปค่ะ